มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาท่านพี่น้องผู้ร่วมติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทำให้เรามีชีวิตมีโอกาสได้เจอกันวันนี้พี่น้องบนความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์นะครับอย่าลืมกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง นะครับช่วงนี้นะครับ กับสภาพอากาศที่มันร้อนๆเนี่ยพี่น้องนะครับเราก็พยายามนะครับอย่าออกไปโดนแดดโดนอะไรนะครับแล้วก็ถ้าบ้านไหนมีแอร์พี่น้องนะครับถ้าเปิดตัวหนึ่งยังไม่เย็นก็เปิด2ตัวนะครับ นะครับแต่ต้องดูด้วยนะครับว่าไอ้เปิด2ตัวน่ะนอนกี่คนพี่น้องบางทีอ่ะโดยเราเข้าไปคนเดียวเลยพี่น้องเปิด2ตัวนะครับอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะครับเอาว่ากำลังดีนะครับ มาเนี่ยผมบอกกับพี่น้องในตอนที่แล้วว่าเรามาดุนยาเพื่อจะทำอะไรเพื่อจะทำอิบาดะห์แต่ถ้าปรากฏว่าเปิดคนเดียว2ตัวแอร์นอนอย่างนี้นะครับเป้าหมายมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ก็ดูนิดนึงนะครับว่าในช่วงหน้าฝนก็อย่าออกไปฝนนะครับเราก็พยายามหลบฝนรักษาสุขภาพในส่วนของหน้าร้อนพี่น้องก็อย่าออกไปแดดนะครับก็หลบเอาเฉพาะว่าวางชีวิตของเรากับดุนยาเนี่ยให้มันอยู่ที่พอเหมาะพอสมนะครับอย่าให้มากเกินไปเวลาอะไรที่มากเกินไปนะครับ มันจะเกิดความหายนะ นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับยกตัวอย่างแบบนี้พี่น้องสมมุติว่าเราขับรถอยู่บนถนนแรกๆเนี่ยเราไปดีพี่น้องขับจืดจืดจืดปรากฏ เวลาผ่านมาคนเวทผ่านตัดหน้ามาพี่น้องผมนะขับรถไม่เป็นผมไม่รู้ว่าอารมณ์คนถูกตัดหน้าเนี่ยมันจะขึ้นขนาดไหนแต่พี่น้องนึกถึงผลเสียนะครับแดดร้อนนะครับจะทำอะไรก็ลองนึกถึงผลเสียผลได้ฝนตกจะออกไปลุยจะออกไปอะไรก็นึกผลเสียผลได้ขับรถขับราพี่น้องจะอารมณ์จะใส่ทั้งหมดก็นึกถึงผลเสียผลได้ด้วยบางทีเรากระแทกชนไปปั้งพี่น้อง เรากะสะกิดเบาๆพี่น้องปรากฏทำให้เขาตาย แล้วก็หลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วพี่น้องลูกหลานเขาภรรยาเขาใครตะใครอยู่ข้างหลังเดือดร้อน ดังนั้น ซอบรนบีจึงสอนแบบนี้อัศบรุอินดะซอดมะตินอูลา ดีที่สุดประเสริฐของการอดทนก็คือ เวลาที่เราเจอกับสถานการณ์นั้นอดกั้นได้ณเวลานั้นนั่นคือสูงสุดของการอะไรของการอดทนนะครับ เพราะมันจะต้องนำมาเกี่ยวกับเรื่องที่ผมว่านี่แหละพี่น้อง ฟัลลซียะมุรุบิลมะรูฟิ ยะฮตาจูอิลาคอมสติอัชยาอิ มันต้องการนะครับกับคุณสมบัติที่เกี่ยวพันกับคนที่เวลาจะไปบอกคนอื่นพี่น้องจริงๆเอาจริงๆเวลาจะบอกคนอื่นเรื่องดีๆเนี่ย เหมือนว่าก็ในเมื่อเรื่องที่เราบอกก็ดีเจตนาที่เราจะบอกก็ดีแล้วมันต้องระวังอะไรดูความละเอียดที่อุลามะว่ารายการที่หนึ่งอาวะลุฮา อัลอิลมุ คนที่จะทำการเตือนคนอื่นบอกคนอื่นพี่น้องรายการแรกคนคนนี้ต้องมีอิลมุนนะครับต้องมีความรู้นะครับลิอันนันจาฮิลแท้จริงคนที่ เป็นคนที่ไม่รู้เรื่องไม่มีความชำนิชำนาญนะครับเป็นคนโง่เนี่ยลายะฮซุนุลอัมรุบิลมารูฟเขาจะไม่สามารถทำให้การเรียกร้องไปสู่ความดีนะครับมันให้เกิดความดีได้การเรียกร้องไปสู่ความดีทำให้เกิดความดีได้ฟังแล้วงงไหมพี่น้องเราเนี่ยตั้งใจอยากจะเรียกร้องอยากจะเชิญคนไปสู่ความดีแต่ขาดใดที่ขาดความรู้พี่น้องจะส่งผล นะครับจะส่งผลให้เรื่องที่เรากำลังทำไม่ใช่เรื่องดีผมยกตัวอย่างแบบนี้ สมมุติเราเห็นคนทำชั่ว เราเนี่ยเห็นคนทำชั่วพี่น้อง เห็นคนไม่ละหมาดเห็นคนไม่จ่ายซะกาตนะครับหรือว่าเห็นคน เดินแล้วก็ชอบ มองไปทางนั้นทางนี้สอดสายตาเข้าไปตามบ้านคนอะไรคนเราก็อยากจะให้คนทำความดีอยากจะเตือนเขาเรื่องดีๆเพราะนบีห้ามนี่นะครับเพราะศาสนาห้ามนะครับต่อการที่จะทิ้งละหมาดต่อการไม่ถือศีลอดต่อการสอดมองไปตามบ้านของคนที่เปิดประตูศาสนาห้ามไอเราอยากจะเตือนเขาเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ขาดอะไรพี่น้องขาดอัลอิลมขาดความรู้เราก็เลยมีสองคุณสมบัติบอกไปมั่วๆกับแถมไปบนสิ่งที่เราพอจะรู้ บอกไปมั่วๆก็คือ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าศาสนาว่ายังไงแต่ศาสนาได้ยินมาเราก็บอกลุยไปเลยพี่น้องนะครับไปกันคนละทิศคนละทางกับที่ศาสนาว่าส่วนอีกรายการหนึ่งก็คือมีพื้นฐานอยู่บ้างแต่ก็แถมไปอีกหน่อยหนึ่งแบบเนี้ยพี่น้องคือต้นกำเนิดของหะดีษที่เรียกว่าหะดีษเมาดัว นะครับต้นกำเนิดของหะดีษเมาดัวอุลามะอธิบายว่าต้นกำเนิดของหะดีษเมาดัวนี่พี่น้องอันเนื่องมาจากว่าคนที่อยู่ในยุคในสมัยนั้นเห็นประชากรเห็นผู้คนเนี่ยกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดหรือต้องการอยากจะยกระดับคนให้ขึ้นไปสูงอีกระดับหนึ่งเขาไปสู่เราและอยากจะให้เขานั่งนานๆในการขอดุอาอยากจะให้เขาได้ประโยชน์อะไรจากการไปมัสยิด ยกระดับคนขึ้นอีกระดับหนึ่งก็เลยใช้หะดีษเมาดัวนี่แหละ โดยกล่าวอ้างไปถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกผมยกตัวอย่างใครเนี่ยนะถอนหญ้าหน้าสุเราคนคนนั้นอัลลอฮ์จะสร้างบ้านให้กับเขาในสวรรค์อัลลอฮ์พี่น้องในเมื่อคนคนนี้เข้าออกสุเราอยู่แล้วอยากจะให้เขาทำความสะอาดอยากจะให้เขาเก็บเราเลยหารกล้าเอาว่านบีว่าแล้วก็ให้ภาคผลบุญแถมเข้าไปคนได้ยินถอนสิพี่น้องจะเหลือเหรอนะครับเวลาไปถอนหญ้าอย่างที่คนนี้ว่าโดยมีความเชื่อว่าเขาจะได้รับผลบุญนะครับเขาก็ถอนใหญ่ถอนใหญ่ไอ้คนที่กุก็สบายใจสุเราก็เตียนสะอาดไอ้คนที่ถอนก็หวังจะได้ผลบุญว่าเอาเข้าจริงพี่น้องหะดีษอย่างนี้เขาเรียกหะดีษเมาด้วยอะไรที่นบีไม่ได้พูดแล้วมีคนมากุมาบอกว่านบีพูดพี่น้องหะดีษแบบนี้ไม่มีมาตรฐานเลยทำไม่ได้ด้วยแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือใครก็ตาม ที่พูดหรือทำในสิ่งที่นบีไม่ได้พูดฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร์บอกว่านบีพูดนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทั้งที่นบีไม่ได้พูดบอกว่านบีทำทั้งที่นบีไม่ได้ทำ ในหะดีษนบีพูดชัดเจนว่าใครที่พูดใครที่บอกว่าฉันทำในสิ่งที่ฉันไม่ได้พูดเอาไว้นะครับฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร์ให้คนคนนั้นที่กล้าอาจหาญกล้าพูดไปถึงนบีว่านบีพูดนบีทำพึงสังวรเอาไว้ที่นั่งของเขาอยู่ในไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะพี่น้องจะเตือนคนเรื่องดีนะครับจะยกกุรอานยกหะดีษก็ระวังด้วยนะครับก็ระวังด้วยและพี่น้อง เวลาที่เราอยากจะให้คนทำความดีองค์ประกอบที่สนับสนุนได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอัลกุรอานและหะดีษของนบีที่พวกเราเข้าใจแต่ด้วยความตั้งใจเราจึงทำเลยต่อที่สิ่งที่ศาสนาว่า นะครับและอุลามะก็อธิบายเอาไว้ว่าดังนั้นคนโง่คนที่ไม่รู้เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีทางที่จะบอกเรื่องดีให้เป็นของดีได้นะครับบอกเรื่องนี้ให้มันดีเลยแต่ออกมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องดีมันไม่ใช่ของฮะซันพี่น้อง ทั้งที่พูดเรื่องดีส่งเสริมคนทำดีหญ้าก็ถูกถอนคนคนนั้นก็เป็นคนดีไอเราก็บอกแล้วก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในการช่วยเหลืองานศาสนาได้แต่สุดท้ายพี่น้องดูหะดีษที่นบีว่าเตรียมที่นั่งของเขาเอาไว้ในนรกเลยทีเดียวนะครับ ไปดูในรายการที่สอง นะครับ คนที่ทำการบอกเตือนคนอื่น อายักซูดะบิฮิวะจฮัลลอฮิตะอาลา คนคนนี้พี่น้อง ต้องมีความหวังนะครับ ที่จะได้พบพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเวลา ถึงเป้าหมายสูงสุดของการได้พบพระพักตร์ของอัลลอฮ์เขาจะทุ่มกำลังความสามารถของเขาทุกรายการเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความพึงพอใจเมื่อได้ความพึงพอใจจากอัลลอฮ์เขาก็จะได้รับ การได้พบกับพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งเจตนานะครับเป้าหมายของผู้ศรัทธารางวัลอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพียงเข้าสวรรค์แต่นั่นจะได้เป็นการได้พบพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิอซาซุดดีนนะครับและคนคนนี้นะครับจะเป็นคนที่ เถลิงเกียรติหรือยกเกียรติของศาสนาด้วยนะครับในขณะที่มันตรงกันข้ามถ้าคาใดเราสอนเราบอกโดยปราศจากความรู้พี่น้องมันจะนำมาซึ่งความหายนะนะครับพูดแล้วก็เข้าใจเมื่อช่วงกลางวันเนี่ยพี่น้อง นะครับมีคนถามผมว่าอาจารย์อายะอัลกุรอานโองการเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปเป็นศัตรูกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมใช่ไหมพี่น้องมีคนบอกว่าตัฟซีรบอกว่าแบบนั้นผมก็เข้าไปดูเวลาไปดูตัฟซีรอธิบายตัฟซีรไม่ได้บอกให้เราไปเป็นศัตรูกับใครนะครับในตัฟซีรอธิบายถึงลักษณะหรือเป็นคำเตือนของผู้ศรัทธาว่าเมื่อท่านศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลอย่าไปด่าพระเจ้าของ ศาสนาอื่นเพราะมันจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมาด่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนี่คือสิ่งที่ศาสนาสอนและพึงระวังต่อซ้ำของตนเองการกระทำในสิ่งที่เป็นความผิดที่มันจะเกิดขึ้นระวังแต่สุดท้ายคนคนนี้ถามผมว่าตกลงอาจารย์ผมได้ฟังมาเขาบอกว่าให้เราไปเป็นศัตรูกับคนศาสนาอื่นอันนี้ไม่ใช่พี่น้องนี่แหละมันอยู่บนมาตรฐานเนี่ยเราอยากจะทำให้คนเข้าใจอิสลามอยากจะให้คนเนี่ยมั่นคงในศาสนายกระดับมุสลิมให้สูงส่งสุดท้ายจึงแปลหรือจึงทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นนะครับก็ต้อง ระวังด้วยนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการอยากจะให้ศาสนาสูงส่งนะครับแบบเนี้ยวิธีการที่เรากำลังทำอยู่มันถูกต้องตามคำสั่งคำสอนของศาสนาหรือเปล่านะครับพวกเราทั้งหลายพี่น้องนะครับเรามีความประสงค์ดีหวังดีนะครับอยากจะบอกคนเรื่องดีๆต้องดูด้วยว่าเรื่องดีที่เรากำลังจะพูดนะครับไม่ใช่ดีตามที่เราคิดแต่ต้องดีตามที่อัลลอฮ์และรอซูลว่าเพียงพอนะครับณจุดที่ท่านรอซูลได้ทำเอาไว้อัลเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาอัลลอฮ์ให้นบีบอกวันนี้อิสลามสมบูรณ์นะครับแบบฉบับทุกอย่างทุกรายการอัลลอฮ์ให้นบีทำให้ดูเป็นเยี่ยงเป็นอย่างแล้วนะครับส่วนใหญ่สุดท้ายที่มันเกิดปัญหาก็คือแบบนบีไม่ทำแต่เราจะลุยแบบของเราและเราก็ไปหาว่าโองค์การไหนนะครับจะมารับจะมารองการปฏิบัติของเรานั่นคือความเข้าใจผิดนะครับพยายามกลับสู่ความเข้าใจที่ตรงกับคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลความเข้าใจของซะลาฟุสซอเลห์บรรดาอาอิมมะอัลมุจตะฮิดผู้ ปราดเปรื่องนะครับเพื่อเราจะได้อยู่บนหลักการคำสั่งคำสอนที่ถูกต้องตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์พี่น้องครับ สำหรับเตือนใจผู้ศรัทธาในวันนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของอัลลอฮ์มีหัวใจที่มั่นคงต่อคำสั่งคำสอนของศาสนาจากลากันวันนี้ด้วยดุอาที่นบีสอนซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร